เหรียญ Luna มันกำลังจะฟื้นนะครับ หรือว่ามันกำลังจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ หรือวิกฤตนี้มันกำลังแค่เริ่มต้นนะครับ วันนี้ Creative Rich จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ โยชิ กัมพล อุรานวิริโยนะครับ และนี่คือ Creative Rich คิดสร้างเงินบริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Creative Rich ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Investment Metaverse Blockchain NFT แล้วก็เรื่อง Content Optimization ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เหรียญ Luna นะครับ ก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีข่าวมากมายก่ายกองเลยนะครับ ข่าวล่าสุดในสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นข่าวชวนช็อกนะครับ ชวนเซอร์ไพรส์ก็คือสำนักข่าว SBS ของเกาหลีใต้นะครับ ได้ตีข่าวเรื่องของการไปสำรวจสำนักงานของ Terra ในประเทศสิงคโปร์นะครับ เพื่อดูว่ามีความเป็นอยู่สุขสบายดีไหมนะครับ ปรากฏว่านะครับพอนักข่าวไปดูเนี่ยมันกลายเป็นแค่ตู้รับจดหมายเปล่าๆเฉยๆนะครับ ข่าวนี้ก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับนักลงทุนนะครับ ก็ยิ่งไปกระเพื่อมความรู้สึกที่เรียกว่าเอ๊ะไอเหรียญนี้มันเป็นเหรียญลวงโลกหรือเปล่านะครับ มันมันมีจริงหรือเปล่า ขนาดสำนักงานมันยังไม่มีจริงเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็น paper company หรือเปล่านะครับ แล้วก็ยิ่งไปกระตุ้นความโกรธแค้น แล้วก็ความสิ้นหวังให้กับคนที่ถือครอง Luna แล้วก็ ยู เอส ที ด้วยนะครับ แต่ในการนี้นะครับบริษัท Terra เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอย่างไรนะครับว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะสำนักงานมันไปซ่อมหรือว่ามันเป็นสำนักงานชั่วคราวหรือว่าเป็นที่รับจดหมายเฉยๆจริงๆนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีการยืนยันจาก Terra แต่อย่างใดครับ โดยล่าสุดนะครับทางการเกาหลีนะครับได้มีการ freeze นะครับดำเนินการระงับทุกธุรกรรมของ Luna Foundation Guard นะครับ ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ด้วยการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับกองทุน แอล เอฟ จี นี้นะครับยังมีสินทรัพย์ที่ยังอยู่ในระบบเนี่ยประมาณสักจำนวนหนึ่งนะครับอย่างเช่นมีบิตคอยน์นี่ประมาณ สามร้อยสิบสาม เหรียญ หรือถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามสิบสอง ล้านบาทนะครับรวมถึงเหรียญอื่นๆอีกจีปาถะนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือยังมีเหรียญ Luna ที่ไร้ค่านะครับอีกประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านเหรียญด้วยกันนะครับ นอกจากนี้นะครับโดควอนเนี่ยยังถูกสรรพากรเกาหลีใต้นะครับ ปรับนะครับเป็นเงินจำนวน เจ็ดสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับโทษฐานที่หนีภาษีนะครับ ตรงนี้นะครับโดควอนก็ออกมาชี้แจงว่าบริษัทเขาเนี่ยไม่เคยเลี่ยงภาษีจ่ายภาษีครบเต็มทุกเม็ดนะครับ ก็ยืนยันว่าไม่ได้เลี่ยงภาษีนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้เล่าว่ามีคนพยายามจะมาขอพบโดควอนนะครับโดยบุกไปที่อพาร์ตเมนต์แล้วก็พบกับภรรยาของเขานะครับโดยล่าสุดนะครับได้มีการเปิดเผยแล้วว่าผู้ที่เข้ามาขอพบโดควอนนะครับก็คือสตรีมเมอร์รายหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าเชนเซอร์นะครับสตรีมเมอร์ที่ชื่อว่าเชนเซอร์คนนี้นะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ว่านะครับเขาพยายามจะติดต่อโดควอนเพื่อเหมือนกับคุยกันตัวต่อตัวแบบแมนๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณจะชดใช้เขายังไงนะครับโดยไปเคาะประตูนะครับประตูห้องเลยนะครับเพื่อจะสอบถาม สิ่งที่มันค้างคาใจเขาอยู่ เนื่องจากว่าเชนเซอร์เนี่ยเขาลงทุนใน Luna เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ และเขาเนี่ยลงทุนไปมากกว่าสองล้านสี่แสนเหรียญสหรัฐนะครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็ราวๆ แปดสิบสอง ล้านบาทไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้มูลค่า แปดสิบสอง ล้านเนี่ยมันมันยังมีค่าน้อยกว่าฝุ่นบนเท้าเขาอีกนะครับ มันน้อยมากๆเลยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ประมาณหกโมงเย็นนะครับ เชนเซอร์เนี่ยก็ไปเคาะประตูห้องนะครับ แล้วคนที่มาเปิดก็อย่างที่เรารู้ก็คือภรรยาของโดควอนนั่นเองนะครับ ภรรยาบอกว่าสามีไม่อยู่นะครับตอนนี้แล้วก็ไม่สะดวกจะคุยด้วยนะครับ แม้ว่าเชนเซอร์เนี่ยจะมีท่าทีที่ไม่ได้คุกคามนะครับ แล้วก็ไม่ได้เหมือนจะมาทำร้ายภรรยาและครอบครัวเขานะครับ แต่ว่าภรรยาเขาเนี่ยก็อาจจะอยู่คนเดียวนะครับ ก็เลยรู้สึกกลัวนะครับ มีความวิตกกังวลจึงได้ติดต่อขอความคุ้มครองพิเศษกับตำรวจที่กรุงโซลนะครับ และในคืนนั้นเองนะครับ สตรีมเมอร์ที่ชื่อว่าเชนเซอร์เนี่ยก็ถูกตั้งข้อหาว่าบุกรุกสถานที่พักอาศัยในยามวิกาลนะครับ นอกจากนี้เชนเซอร์เนี่ยงานหลักเขาเนี่ยเป็นรับข้าราชการนะครับ ก็ถูกให้ออกจากข้าราชการทันทีนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือมีผลกับเรื่องของการบันทึกประวัติอาชญากรรมด้วยเรียกว่าเคาะประตูห้องผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับเชนเซอร์ยังให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี เพิ่มเติมอีกว่าเขาถือว่าไอ้ Luna นะครับหรือว่า Terra เนี่ยมันคือ scam pure ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไม่มีอะไรปนมันคือเหรียญลวงโลกแท้ๆนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางอัยการสูงสุดของเกาหลีใต้นะครับได้มีการสั่งสอบสวนนะครับตัวโดควอนนะครับในคดีทุจริตนี้ด้วยนะครับผมแหล่งข่าวไม่เปิดเผยนามนะครับเขาก็ได้อ้างว่านะครับเป็นเพื่อนร่วมงานของโดควอนนะครับให้สัมภาษณ์กับ Financial Times บอกว่า เขาเนี่ย คิดว่านักลงทุนเนี่ยชื่นชอบและหลงไหลใน stablecoin หรือ ยู เอส ที ของ Terra เป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายว่าไอ้ ยู เอส ที เนี่ยมันไม่มีความ sustainable หรือไม่มีความยั่งยืนนะครับพูดแบบนี้แปลว่าเขาเห็นช่องโหว่หรือเปล่านะครับหรือว่าเขาเห็นช่องโหว่แต่เขาทำอะไรไม่ได้นะครับหรือว่าตั้งใจเนี่ยที่ว่าจะชิ่งหนีปัญหาแล้วก็โยนขี้กองโตให้กับโดควอนรับไปคนเดียว แล้วอันที่จริงแล้วโดควอนเนี่ยเขาเป็นคนยังไงครับเขาเป็นคนที่ caring คนอื่นจริงไหมเขาสงสารนักลงทุนคนอื่นจริงหรือเปล่าเหมือนที่เขาบอกว่าเขา heartbreaker นะครับที่ Luna นี่มันตกขนาดนี้นะครับ สิ่งที่ผ่านมานะครับเขามักจะแสดงความแบบมั่นใจนะครับในศักยภาพของ Terra Chain หรือในศักยภาพของเหรียญ Luna นี่แบบเกินร้อยนะฮะจนบางครั้งมันถึงขั้นหยิ่งผยองและเหยียดหยามด้วยนะครับย้อนกลับไปในช่วงกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนั้นมีนักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษคนหนึ่งนะครับชื่อว่าฟรานซิสคอปโปล่านะครับไม่ใช่ฟรานซิสฟอร์ดคอปโปล่าที่สร้าง The Godfather นะคนละคนกันนะครับเธอได้ตั้งคำถามว่าอัลกอริทึมของเหรียญ ยู เอส ที เนี่ยที่ไปผูกกับ Luna เนี่ย มันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับเพราะว่าการผูกกันในลักษณะนี้ถ้ามันเกิดความล้มเหลวผิดพลาดเนี่ยมันจะทำให้นักลงทุนตื่นตระหนกเมื่อนักลงทุนตื่นตระหนกเนี่ยมันไร้ทางออกนะครับมันไม่มี exit สำหรับเหรียญนี้อีกต่อไปแล้วนะครับเขาจะทำยังไงกับเรื่องนี้ นะครับเมื่อโดควอนฟังคำถามจบนะครับเขาก็ยิ้ม สิ่งที่โดควอนนะครับเลือกทำก็คือแทนที่จะอธิบายนะครับว่าอัลกอริทึมทำงานยังไง หรือว่าจะรับเรื่องนี้ไปแก้ไขนะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเลือกที่จะสวนกลับแรงๆนะครับเขาพูดคำว่า I don't debate poor people นะครับ I don't debate the poor people ก็แปลว่า ฉันไม่เสวนากับคนจนนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ กับสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์คนนั้นถาม มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความจนความรวยแม้แต่อย่างใดนะครับ แต่การพูดแบบเหยียดหยามอย่างนี้นะครับ มันก็คือเออโชว์ความอหังการนะครับแบบ หรือแสดงพลังที่ให้กับคนที่เห็นต่าง คนที่ไม่เชื่อมั่น แล้วก็ตั้งคำถามกับเหรียญหรือว่า chain Terra ของเขาให้แบบมีสะดุ้งสะอึกกันบ้างนะครับ ซึ่งพอมาถึงวันนี้นะครับ สิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์ผู้หญิงคนนั้นได้พูดเอาไว้ก็เป็นความจริงทั้งหมดนะครับ โดควอนเนี่ยจำเป็นจะต้องทิ้งความภาคภูมิใจในเหรียญ stablecoin นะครับหรือ ยู เอส ที ของเขาไปหมดสิ้นนะครับ เพื่อมาทำ hard fork แล้วก็ทิ้งการเชื่อมโยงกับ ยู เอส ที หรือ stablecoin ของเขาแบบหมดสิ้นเลยนะครับ ไม่ลิงก์กันอีกต่อไป วิกฤตของเหรียญ Luna หรือเหรียญ ยู เอส ที ใน Terra Chain นี้นะครับ มันไม่ได้กระทบแค่คนที่ถือครอง Luna หรือ ยู เอส ที เท่านั้นนะครับ แต่มันยังกระทบภาพรวมหรือระบบนิเวศโดยรวมของ cryptocurrency ด้วยนะครับ เรียกว่ากระทบทั้งอุตสาหกรรมคริปโตเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะมันส่งผลในเชิงจิตวิทยานะครับว่า คนก็เริ่มสงสัยแล้วก็เคลือบแคลงและไม่มั่นใจในในศักยภาพของเหรียญที่ตัวเองถือครองนะครับ ก็ทำให้หลาย ๆ เหรียญเนี่ย ตกไปพร้อม ๆ กัน ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะฮะที่ทำให้หลาย ๆ เหรียญเนี่ยมันตกไปด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับในงาน Permissionless นะครับ Crypto Conference นะครับที่จัดขึ้นที่ฟลอริดานะครับ งานนี้นะครับจริง ๆ แล้ว Terra นี่ก็เป็นหนึ่งใน sponsorship นะครับที่ ไปสนับสนุนให้เกิด conference นี้นะครับ แต่ความแปลกก็คือคนที่มาร่วมงานนี้นะครับไม่ได้เห็นแม้แต่ผู้ก่อตั้งของ Terra คือไม่เห็นโดควอนนะครับไม่เห็นทีมงานเลยสักคนเดียวนะครับ ที่เข้ามาร่วมงานนี้ section ของโดควอนก็ถูกเอาออกไปนะครับ และแทนที่ด้วย section อื่นนะครับ โดควอนไม่ได้ไปพูดบนเวที ไม่มีการจัดบูธไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Terra เลยสักนิดเดียวนะครับ แม้แต่ป้ายนะครับที่มีโลโก้นะครับดันมีโลโก้ของ Terra นะครับก็มีการ replace และเอาโลโก้อื่นมาแปะแทนนะครับผม ขนาดนั้นเลยนะครับ โดยทีมงานเขาบอกว่า ตั้งใจจะเอาออก เพราะว่าไม่อยากให้กลายเป็นมีมนะฮะ แต่การเอาออกนี่แหละครับเป็นมีมมากกว่านะผมว่า ยิ่งพยายามไม่ให้คนเห็นนะครับ หรือพยายามจะซ่อน หรือพยายามจะลืมลืมมันไปนะครับ ก็ยิ่งจะทำให้คนเนี่ยตระหนักแล้วก็ขับเน้นให้คนเนี่ยนึกถึงวิกฤตของ Luna แล้วก็ Terra Chain มากยิ่งขึ้นนะครับ มันกลับกลายเป็นหัวข้อที่คนเนี่ยพูดถึงมากที่สุดในงาน conference นี้เลยนะครับว่า บางคนก็บอกขนาดว่า Luna เนี่ยเป็นเหมือนผีคริปโตนะครับที่มองไม่เห็นไม่ได้เข้ามาร่วมงานนี้ แต่เข้ามาหลอกหลอนทุกคนที่อยู่ในงานนี้แทนนะครับ เสียงส่วนใหญ่นะครับจากผู้เชี่ยวชาญในงาน Permissionless Conference นะครับเขาก็มองว่า มองแบบอวยๆนะฮะว่าวิกฤต Luna เนี่ยมันจะน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ และก็คลี่คลายอีกภายใน สองสาม เดือนข้างหน้านะครับ บางคนก็บอกว่า Luna นะครับหรือ Terra เนี่ยมันถึงจุดต่ำสุดมันผ่านจุดต่ำสุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งในผู้ร่วมงานนะครับชื่อว่า Vance Spencer นะครับเป็น co-founder ของ Framework Venture Capital นะครับเขาก็บอกว่า เขามางานนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาก็เห็นความเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะครับมีผู้เล่นรายใหม่เข้าเข้าออกมาเรื่อยๆเขาดูรายชื่อ speaker นะครับก็มีเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับแต่ที่สิ่งที่เขาเห็นก็คือว่ารายชื่อของคนที่ออกเนี่ยมันมากกว่าเขาคิดว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของคนในโลกคริปโตเนี่ยเริ่มจะออกจากตลาดไปแล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะความเบื่อหน่ายหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ whatever ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของภาพรวมในตลาดคริปโตนะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเหรียญ Luna โดยตรงก็ได้นะครับ ลูซี่นะครับโพสเปอรี่นะครับ co-founder ของ MakerDAO นะครับคู่แข่งคนสำคัญของทาง Terra Chain นะครับก็ให้สัมภาษณ์เตือนใจนักพัฒนาว่านวัตกรรมนั้นนะจะต้องใช้เวลานะครับสำหรับผู้ที่ให้บริการ Stablecoin อย่างเราๆเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องระมัดระวังให้มากๆนะครับ ในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับก็ไม่รู้ว่าพูดขึ้นมาเก๋ๆเท่ๆหรือว่าพูดเพื่อข่ม Luna ก็ไม่รู้นะครับ สำหรับมุมมองในตลาดหมีคริปโตในช่วงนี้นะครับก็มีทั้งมุมมองด้านบวกแล้วก็มุมมองด้านลบนะครับคนที่มองในแง่บวกนะครับก็มักจะมองว่าเอ้ยเราเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวในระยะใกล้นี้แล้วนะครับ นักลงทุนกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มสถาบันนะครับที่ยังมีความเชื่อมั่นในคริปโตอยู่มองว่าการลงทุนในคริปโตช่วงนี้แม้จะมีความผันผวนนะครับแต่ว่ามันก็ยังทำกำไรทำเม็ดเงินได้มากกว่าการเอาไปลงในหุ้นหรือตราสารหนี้นะครับอื่นๆอีกแล้วก็เขาบอกว่าเมื่อเปรียบเทียบนะหันไปเปรียบเทียบกับช่วงที่เป็นวิกฤตที่ชื่อว่า Crypto Winter นะครับในช่วงปลายปี สองพันสิบแปด ถึงต้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาบอกว่าช่วงนั้นโอ้ยมันแย่กว่าเยอะ ไอ้ตลาดหมีคริปโตตอนนี้มันจิ๊บจิ๊บนะฮะอันนี้คือกลุ่มที่มองโลกในแง่ดีนะครับทีนี้กลุ่มที่มองในแง่ลบนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักลงทุนรายย่อยอย่างเราเราท่านๆนี่ฮะก็จะมองว่าวิกฤตเนี่ยมันมีหลายวิกฤตมาซับ ทับซ้อนนะครับซ้ำเติมวิกฤตให้มันหนักขึ้นไปอีกนะครับเช่นวิกฤตค่าเงินนะครับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับและที่สำคัญนะครับทางยุโรปเนี่ยมีการจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งไม่เคยขึ้นมาก่อนในรอบสิบปีนี้นะครับกำลังจ่อๆจะขึ้นอยู่เร็วๆนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องของภาวะน้ำมันแพงนะครับภาวะเงินเฟ้อรุนแรงเศรษฐกิจตกต่ำนะครับเงินที่เราลงทุนไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้งอกเงยนะครับรายได้ก็ลดรายจ่ายก็เพิ่มคริปโตที่เคยลงทุนเอาไว้เนี่ยจำเป็นจะต้อง withdraw ออกมาก่อนมาใช้ในชีวิตประจำวันก่อนมาประทังชีพก่อนนะครับทั้งทั้งที่บางทีก็รู้ว่ามันก็ขาดทุนนะครับแต่มันก็จำเป็นนะฮะ คือจะบอกว่า ในตลาดคริปโตเนี่ยมันไม่ใช่ positive sum game สำหรับทุกคนนะเสมอไปมันอยู่ที่ว่าคุณเป็นใครนะครับอยู่ที่ตัวแปรหลายอย่างแล้วก็อยู่ที่ช่วงเวลาด้วยนะครับฉะนั้นนะครับการลงทุนในคริปโตย้ำอีกครั้งนะครับมันจะเป็นแค่คาสิโนแบบ decentralized ก็ได้นะครับหรือว่ามันจะเป็นประชาธิปไตยทางการเงินแบบกระจายศูนย์ก็ได้นะครับอยู่ที่หลายปัจจัยนะครับสำคัญที่สุดนะครับคุณต้องดูว่า เหรียญที่คุณไปถือครองเนี่ยคนที่สร้างมันขึ้นมาเนี่ยเขามีแนวคิดยังไงนะครับมีแนวทางในการพัฒนาอย่างไรให้อำนาจกับผู้ถือครองยังไงนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีวิธีการวางแผนจัดการและรับมือกับการโจมตีหรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างไรบ้างนะครับเราอาจจะเห็นได้แล้วนะครับว่าความมั่นใจของโดควอนเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เหรียญ Luna เนี่ยมันรอดไปได้นะครับไม่ว่าเรื่องของเหรียญ Luna หรือ Terra Chain เนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงหรือลวงโลกนะครับไม่ว่าโดควอนเนี่ยตั้งใจจะโกงนะครับหรือว่าเป็นแค่เหยื่อ เรื่องนี้ก็จะเป็นตำนานในโลกคริปโตเล่าขานกันไปอีกนานชั่วลูกชั่วหลานนะครับแล้วก็เป็นบทเรียนสำคัญนะครับให้กับนักพัฒนานะครับที่ต้องเรียนรู้ในการพัฒนาอัลกอริทึมเพื่อป้องกันการโจมตีของระบบด้วย แล้วก็เป็นแนวทางที่สำคัญให้นักลงทุนนะครับใช้ในการตัดสินใจลงทุนเลือกในเหรียญนะครับที่มันมีความแบบยืดหยุ่นนะครับ resilient นะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับที่จะดูว่าเหรียญนี้มันยืดหยุ่นหรือว่าไม่ยืดหยุ่นนะครับให้ดูที่ ซี อี โอ ครับดูที่ attitude ของเขานะฮะว่า เขามี attitude ยังไงอย่างสิ่งที่โดคอนพูดเนี่ยว่าเหรียญเขามันดีที่สุดมันเลิศเลออีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตาย ฉันไม่อยากคุยกับคนจนสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนแนวคิดว่าเขายึดติดกับอีโก้ตัวเองมากนะครับแล้วก็ไม่ไม่ยืดหยุ่นเลยนะครับตรงนี้มันก็เป็นสัญญาณไกลๆแล้วว่าเราควรจะต้องฝากชีวิตไว้กับคนที่มีแนวคิดอย่างนี้หรือไม่นะครับผมซึ่งจริงๆอันนี้มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับในการที่เราจะเลือกในโลกคริปโตมันก็ยังมีตัวแปรอีกมากมายนะครับฉะนั้นศึกษาหาข้อมูลดีๆเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะครับอย่าหาข้อมูลมาเพื่อพิสูจน์สิ่งที่เราเชื่อหรือว่าสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วนะครับวาง emotional ไว้ก่อนนะครับให้ข้อมูลเนี่ยเอามาเรียงกันแล้วเป็นตัวบอกเรานะครับว่าเราควรจะเลือกอะไร แล้วการตัดสินใจของเราเนี่ยมันจะแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการลงทุนทุกประเภทนะครับเอาใจช่วยทุกคนที่ยังอยู่ในเงามืดของวิกฤตครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ว่ามันจะแย่หรือว่ามันจะไม่ดีแค่ไหนนะครับขอให้ประคับประคองจิตใจเราไว้ก่อนนะครับเอาให้รอดไว้ก่อนใจเราให้รอดไว้ก่อนแล้วทางออกเนี่ยเดี๋ยวมันจะตามมาเองนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับและนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับของ Creative Rich คิด สร้าง เงินนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ